สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำความรู้จักหลัก สามอสองส หลักง่ายๆ ทำได้ห่างไกลโรคเรื้อรัง อแรกได้แก่อาหาร โดยพฤติกรรมการกินเพื่อเสริมสร้างสุขภาพร่างกายประกอบด้วย หนึ่ง การกินอาหารหลากหลายไม่ซ้ำซากจำเจ หมายถึง การเลือกกินอาหารให้ครบทั้ง ห้า หมู่ในแต่ละมื้อแต่ละวัน โดยพยายามเลือกวัตถุดิบที่หลากหลายในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน ถัดมาคือการกินผักหลากหลายสีและผลไม้สดอย่างน้อยคนละ ห้า ขีดต่อวัน หรือครึ่งกิโลกรัม ข้อที่ สาม คือการลดการกินอาหารที่มีรสชาติเค็ม โดยจำกัดการกินเกลือวันละไม่เกิน หนึ่ง ช้อนชา ซึ่งมีอยู่ในน้ำปลา ซอสปรุงรส ซุปก้อน ผงปรุงรส และอาหารหมักดอง ข้อ สี่ คือการลดการกินอาหารมัน โดยจำกัดการกินไขมันวันละไม่เกิน หก ช้อนชา รวมถึงหนังหมู น้ำมัน และครีม และข้อสุดท้ายคือการลดการกินอาหารที่มีรสชาติหวาน โดยจำกัดการกินน้ำตาลวันละไม่เกิน หก ช้อนชา รวมถึงน้ำตาลในชา กาแฟ น้ำหวาน น้ำอัดลม และขนมหวาน นอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมการกินอาหารเพื่อปลอดโรคปลอดภัย สามารถทำได้โดยการกินอาหารที่ได้มาตรฐาน ปรุงสุกสะอาด และไม่หมดอายุทุกครั้ง และใช้อุปกรณ์ประกอบอาหารหรือภาชนะบรรจุที่ถูกสุขลักษณะ สำหรับอตัวที่สองก็คือออกกำลังกาย โดยการออกกำลังกายสามารถแบ่งได้เป็นสองชนิดคือ หนึ่ง การออกกำลังกายชนิดแอโรบิก คือการที่ร่างกายมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาในขณะที่ออกกำลังกาย ยกตัวอย่างเช่น การขี่จักรยาน การเต้นแอโรบิก การเดินวิ่งเหยาะๆ การกระโดดเชือก และการว่ายน้ำ สอง จะเป็นการออกกำลังกายชนิดแอนแอโรบิก โดยจะเป็นการออกกำลังกายที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายน้อย แต่ต้องใช้แรงมาก ทำให้มีความดันโลหิตสูงขึ้น เสริมสร้างกล้ามเนื้อให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เช่น การเพาะกายและการยกน้ำหนัก คำแนะนำการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับวัย วัยทำงาน การออกกำลังกายจะช่วยส่งเสริมสุขภาพ ทำให้ร่างกายแข็งแรง กระฉับกระเฉง และป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ โดยการออกกำลังกายต่อเนื่องสม่ำเสมอสัปดาห์ละอย่างน้อย สามถึงห้า วัน วันละอย่างน้อย สามสิบ นาที ตัวอย่างเช่น การเต้นแอโรบิก วิ่งจ็อกกิ้ง เดินเร็ว และการว่ายน้ำ ส่วนวัยสูงอายุ เป็นวัยที่ร่างกายเสื่อมถอย การตอบสนองหรือการรับรู้ช้าลง และมีปัญหาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ การออกกำลังกายจะช่วยฟื้นฟูสุขภาพ โดยเพิ่มความสามารถและสมรรถภาพของร่างกายแบบไม่หักโหม ใช้แรงพอเหมาะ ค่อยเป็นค่อยไป ตัวอย่างการออกกำลังกายเช่น การเดินช้าๆ รำมวยจีน และการบริหารประกอบเพลง สำหรับอตัวที่สามก็คือ อารมณ์ การมีอารมณ์ที่ดีก็จะส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกาย โดยร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนที่มีชื่อว่าเอนโดรฟินออกมา ส่งผลให้การไหลเวียนโลหิตเร็วขึ้น ทำให้ผิวหน้ามีสีแดงระเรื่อ อีกทั้งยังช่วยให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความสุขและความเพลิดเพลิน ส่งผลให้ร่างกายมีความตื่นตัว สมองทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ความคิดอ่านเฉียบแหลมขึ้น และช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้น ส่วนอารมณ์ที่ไม่ดีก็จะเป็นผลเสียต่อสุขภาพร่างกาย เช่น อารมณ์โกรธ จะทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนที่มีชื่อว่าอะดรีนาลีนไหลเวียนทั่วร่างกาย ทำให้ตับปล่อยน้ำตาลเข้าไปในเลือด ส่งผลให้ความดันโลหิตสูง อัตราการเต้นของหัวใจแรงและเร็วขึ้น ถ้าเราเครียดมากเกินไป จะทำให้ร่างกายตื่นตัวสูง เม็ดเลือดขาวมากขึ้น ภูมิคุ้มกันของร่างกายต่ำลง นอกจากนี้ยังนำไปสู่ปัญหาทางจิตใจและปัญหาด้านอื่น ๆ และความรู้สึกกลัวจะทำให้เกิดการหดตัวของหลอดเลือด น้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้น โดยจะดึงน้ำตาลจากตับและกล้ามเนื้อมาใช้ ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง หมดกำลังปากแห้งมือสั่นได้ การจัดการความเครียดเพื่อทำให้อารมณ์ดีขึ้น สามารถทำได้โดย หนึ่ง การออกกำลังกาย ช่วยในเรื่องอารมณ์ และลดอาการซึมเศร้า โดยการยืดเส้นยืดสาย ไม่จำเป็นต้องออกแรงอย่างหนักเพื่อให้เหงื่อตกมากๆ หรืออาจเลือกวิธีการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายของตนเอง สอง กิจกรรมการพักผ่อน เป็นการทำกิจกรรมต่างๆ ที่ทำให้เกิดความเพลิดเพลิน เช่น การเล่นดนตรี การอ่านหนังสือ ดูหนัง ฟังเพลง ร้องคาราโอเกะ เป็นต้น สาม การนั่งสมาธิ เป็นการเอาใจไปจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงอย่างเดียว หากฝึกสมาธิเป็นประจำ จะทำให้จิตใจเบิกบาน สมองแจ่มใส หายเครียด สี่ การนวดไทย เนื่องจากความเครียดเป็นสาเหตุทำให้กล้ามเนื้อหดเกร็ง เลือดไหลเวียนไม่สะดวก การนวดจะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ทำให้รู้สึกปลอดโปร่ง สบายตัว หายเครียด และลดอาการเจ็บปวดได้ ห้า การทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น อาจเป็นการพูดคุยในกลุ่มเพื่อน หรือการรวมตัวกันของคนในชุมชนทำกิจกรรมร่วมกัน จะช่วยสร้างบรรยากาศของความสนุกสนานในการอยู่ร่วมกัน ช่วยจัดการความเครียดได้ สำหรับสอตัวแรกคือ การไม่สูบบุหรี่ เนื่องจากผลกระทบของการสูบบุหรี่ต่อสุขภาพมีมากมาย ต่อตัวผู้สูบเองในระยะสั้น จะทำให้ประสาทสัมผัสของการรับรู้กลิ่นและรสลดลง ทำให้แสบตา น้ำตาไหล ระดับคาร์บอนมอนอกไซด์ในปอดและในกระแสเลือดสูงขึ้น หัวใจเต้นเร็วขึ้น ความดันโลหิตสูงขึ้น มีกรดในกระเพาะอาหารมากขึ้น เกิดกลิ่นตามร่างกายและเสื้อผ้า ลมหายใจมีกลิ่นเหม็น และมีกลิ่นปาก นอกจากนี้ในระยะยาวทำให้เกิดโรคต่างๆได้ เช่น โรคมะเร็งปอด โรคหลอดเลือดสมอง โรคถุงลมโป่งพอง เป็นต้น และยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนรอบข้าง เช่น เกิดการระคายเคืองต่อจมูก ตา คอ ทำให้เกิดอาการปวดศีรษะ ไอ คลื่นไส้ เกิดความรู้สึกที่ไม่สบาย ทำให้อาการกำเริบมากขึ้น ในผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้ โรคหอบหืด และโรคปอดเรื้อรังอื่นๆ โดยจะมีอาการหายใจลำบาก ถึงขั้นเหนื่อยหอบได้ และในผู้ที่เป็นโรคหัวใจ อาจทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอมากขึ้น เกิดอาการจุกเสียดหน้าอกได้ พฤติกรรมการสูบบุหรี่สามารถลดละเลิกได้ ในกลุ่มผู้ที่ไม่เคยสูบ ให้หลีกเลี่ยงการทดลองสูบบุหรี่ในทุกสถานการณ์ ทั้งถูกชักชวนจากคนอื่นและไม่ได้ถูกชักชวน ส่วนในกลุ่มที่สูบเป็นประจำและสูบเป็นครั้งคราว ให้ลดและเลิกการสูบบุหรี่ สามารถทำได้โดย หนึ่ง ลดปริมาณการสูบบุหรี่ โดยลดจำนวนมวนในการสูบแต่ละครั้งในหนึ่งวัน สอง การลดความถี่สูบบุหรี่ ลดความบ่อยในการสูบบุหรี่ จากทุกวันเป็นทุกสัปดาห์ จากทุกสัปดาห์เป็นทุกเดือน และ สาม การเลิกสูบบุหรี่ โดยไม่กลับไปสูบและปฏิเสธการสูบทุกครั้งเมื่อถูกชักชวน เป็นเวลาไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน สำหรับสอสุดท้ายคือ สอไม่ดื่มสุรา เนื่องจากการดื่มสุราและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์มีผลกระทบต่อร่างกายมากกว่าที่เราคิด ผลต่อหัวใจทำให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานผิดปกติ ไม่แข็งแรง เกิดหัวใจวายได้ง่าย ผลต่อตับทำให้เกิดโรคตับแข็ง โดยตับที่ถูกทำลายจากแอลกอฮอล์จะไม่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ บางรายอาจมีอาการตัวเหลืองตาเหลืองหรืออาเจียนเป็นเลือดได้ ถัดมาเป็นผลต่อสมอง เนื่องจากแอลกอฮอล์มีฤทธิ์กดการทำงานของสมอง จะทำให้ความจำเสื่อม การตัดสินใจไม่ดี สมาธิเสีย โกรธง่าย พูดช้าลง สายตาพร่ามัว และเสียการทรงตัว ส่วนผลต่อผิวหน้าทำให้หลอดเลือดขยายตัว โดยผิวหน้าจะเป็นสีแดงเรื่อๆ ทำให้ร่างกายสูญเสียความร้อนออกจากทางผิวหน้า บางครั้งอาจเกิดอาการหนาวสั่น หรือเกิดโรคปอดบวมได้ง่ายในฤดูหนาว ผลต่อระบบสืบพันธุ์ ในเพศชาย อาจทำให้เกิดการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้ ส่วนในผู้หญิงที่ตั้งครรภ์จะมีผลต่อทารกทั้งทางกายและทางจิตใจ และสุดท้ายผลต่อกระเพาะอาหาร อาจทำให้เกิดกระเพาะอาหารอักเสบเฉียบพลันได้ บางครั้งอาจเกิดเลือดออกในกระเพาะอาหารได้ แนวทางในการลดละเลิกการดื่มสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในกลุ่มที่ไม่ดื่ม สามารถทำได้โดยการหลีกเลี่ยงการทดลองดื่มสุราและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ปฏิเสธการดื่มทุกครั้งเมื่อถูกชักชวน ส่วนกลุ่มที่ดื่มเป็นประจำและดื่มเป็นครั้งคราว สามารถลดและเลิกการดื่มสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ได้โดย หนึ่ง การลดปริมาณการดื่ม โดยลดจำนวนแก้วหรือหน่วยภาชนะในการดื่มแต่ละครั้ง สอง ลดความถี่และความบ่อยในการดื่ม จากทุกวันเป็น ห้าถึงหก วันต่อสัปดาห์ ไปจนถึงไม่ดื่มในสัปดาห์ หรือเฉพาะโอกาสสำคัญในรอบปี และ สาม การเลิกดื่ม หรือไม่ดื่มและปฏิเสธการดื่มทุกครั้ง เมื่อถูกชักชวนในทุกกรณี เป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีติดต่อกัน